โอ้หนูมันเอาข้าวมากินอยู่นี่เนาะมื้อนี้มาเบิ่ไก่เบิ่งนี่แห่กินบ่ห้อยขาห้อยหยังทุกคนนี่ทุกคนเฮาสิใส่ตามเลยเนาะเทือนูสิยงมาลุมเิงมันสิมาถือก็มีท่ารุ่นแห่ทุกคนเอ้ยสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่ข่อยกสตูดิโอทุกคนือมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาใส่กทุกคน เอาหนูนี่ทุกคนซึ่งว่าตัวนี้เขาก็อยู่ไฮยู่สวนทุกคนเนาะซึ่งว่าเขามาลุกมันลุกยังทุกคนก็เลยเลือกจากเวียงลุกมันลุกยังเขาก็มาห้าทุกคนแบบมาใส่กับเอาหนูทุกคนมันเนาะเราจะเอามันเป็นเนื้อหล่อในมือนีทุกคนกับของเ้าวในมือนีมีทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก่าเก่าล้างทุกคนแล้วก็ะทาลุ่นถาเบืองน้ำกันเลยทุกคนว่าสีมาหรือบุ๋มาร์กรทาที่ตามเบืองทุกคนเนาะ ถ้าตัวนี้เฮาสิฝากมันกันเนาะเพื่อใส่กลับเฮานะ่ะนี่มันทุกคนคันสิเว้าแล้วครั้งแรกลทุกคนเนาะมาใส่กลับอนทุกคนลุงถ้าติดตามกันทุกคนมื้อว่ามันสิมานึงประมาณเนาะหหน่อยคืออยู่ไว้เนาะหสิใส่ตามให้แถวนี้เนาะตามแคมปลานี่ทุกคนสิมีหรือบ่มีก็บ่จ โอ pues mm ้ยจังซี่บ่ฟันเนาะถือบ่โอ๋จังซี่เนาะเสียน้อยกะบ่เคยสิกลับเนาะเาสิใส่เสียนอยเบิ่งับเฮามีเก่าล้างทุกคนเ็ดเ็ดใหญ่นะซ่ว่าผู้บาจีของเฮากใส่กันเนาะเพิ่นไปใส่เบื้องนเฮาก็แยกกันใส่ ุดท้าเขาเอามีแต่มันเด้งทีเนาะไม่นเนาะฮอสีดเป็นตอนก่อนทุกคนเออตอนสนินึ่ง,งามี่หา้าหกหก เป็ดเก่าเก่าหลังนี่ทุกคนสภาพห้าตัวนี้กับสีส้มๆนิดนึงทุกคนเนาะเพราะว่าเหาอยู่ป่าอยู่ดงอยู่สวนทุกคนหมดเลยอยู่ในบ้านทุกคนเอ้ยบ่มีเวลาที่เปเล่นยญนี่เด็ดนี่มาเฮ็ดให้ตัวทุกคนเนาะนี่ทุกคนอันนี้เป็นเหงือที่เขาใส่กาวในมือทุกคนถ้าติดตามมือกำกันมืออื่นเขาไปใส่ตามแคบป่าแคบดงนี่ทุกคนไปบูป็นการเสียบลอมลาทุกคนเออไปเบิมง่กำกันแหละ ยินกระซู้กันมาใส่กราบเดียวนี่มันบอยากถือไปทุกคนมื่อเนี้ยจะมาลองใส่เขาเบืองว่าสิได้ทุกคนเนาะคลิปนี้ได้กระเสือรงบบได้กระเสือร่งทุกคนเนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจในเด้อไปเสียหน่อยเ้าลุยน้ำกันเนาะปลาเข็มันถิ่นซะมันเหลือมันมันเหลือไปไปไปหายอน มันเนี่ยนี่ทุกคนไปอยากจรุปนาเฮาบูปลาเนี่ย2 4 6 8 9ให้อยใส่แคมปลาเบิ่งก่อนเบิ่งห้อยก่อน ลังแรกของห้อจีมาใส่รอยูน่นี่ทุกคนมาบุกไก่เนาะนี่นี่นูมันเอาเขามากินอยูนนอนนนยยน่นี่นะมาบุนี่มาบุงไก่มานี่แหละเห็นบ่ห้อยเขา่าห้อยยังทุกคนซึ่งว่าน,นูนี่มันเอาเขามาแก่นี่ซึ่งซาซึ่งซาที่เป็นรุ่นทางมันอยู่นี่แหละล่างเลขของจีมอเตอร์ไซคอยู่นี่เนาะ ล,ลังเหล็กเรันี่ทุกคนวิธีใส่ใส่เนื้อนี่ลังเหล็กเรัเนาะใครใส่อยู่นี่นี่ทุกคนล,ลังเหล็ก mát lắng lẽ không không mãi coi mãi coi dành lưu mối con ơi con Lăng lẽ không hông nó Lăng lẽ không nó bị vương bị gãy vương thầy bị đang đi xoong đi xe vào à, không phải không cái à, bị thường cái này thế cái cái này bỏ cái này đi rồi ไปกระหมีนะมันทำเนียมมาทาั้งอย่างเนาะมันชี้ยามาตามใหม่ใส่เนี่ยนี่ทุกคนเฮาจะใส่ตามใหม่เลยเนาะมึงเถื่อหนูมูชี้ยางมาแต่ลุมได้เทิงเนาะมาชิมาถือกระมีทารุ่นและทุกคนเอ้ยนี่เลยใส่ตามใหม่ นี่ีใ่ใส่ระมวณน,นี้เขาขึ้ไปวาอย่างนู้นไม่ใช่มาถืออันนี้เป็นล้างที่ซองทุกคน ล้งที่ซ uh mm ้อนกคนเนาะนี่ตานี้ไปเต็มเติมดูใช่แค่ตปตัวนี้วะน้าะตามป่าเนาะ Thấy không? Thấy không? Thấy không này không? Cấp này sai lên thôi, nó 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 Mày này đi thôi Thấy không? ใส่เลยนะบูเลือกงเนาะเฝ้าเมืออันนี้เป็นลังที่สามทุกคนการสิกับยังมีทุกคนคลิปนี้ถือกระล่งถือกระล่งดูคนเนาะเพื่อเพิ่งมันหลานเมือมันหลานนิดหน่อย คืออยู่ได้นี่คำมันดันแบบว่าเป็นร่างสังหรณ์ทุกคนเนาะว่าว่า,ามันของข้ามาสิม,มานถืหนหนออะนรเนาะเสิร์ฟคนนี้เป็นร่างที่สามนี่ยร่างที่สามของข้า อูจยมันหลันก่อนดิอันนี้เป็นล้งที่สามทุกคนมาวิไกล่ล้งที่ 3, าสามมาใส่อยู่นีเนาะ sợ nhưng mà nó sợ nhưng mà kháng cái hay xây nên ấy xây ล้างทีสีทุกคนทีนี้โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตัวนี้เป็นลังทีเจ็ดทุกคนเนาะตอนเ่อไซล์ลังที่หาทุกคนไม่ฮะบัวได้เสียงทุกคนเนาะมันบัวไดเพราะว่ามันปิดเ่าก็ใส่มาหอดหลังทีเจ็ดยังได้สองลังทุกคนเนาะซึ่งว่าก่าก็ทำให้เก่าลังทุกคนเราจะหาใสอีกสองนี่ลังทีเจ็ดของเรา นะเสียดายเด้อเมื่อกี้ไปปะเอากระขามาเลยทุกคน <c oughs> ตอนล้างที่หาในไม่พอได้ยินเสียงอุกใจวันนี้นะเนี้ยอยู่นี่เลยหน่อยเลยเฮ้ก็มีเลยนะพอดเบื้องหันปีสาจอยู่ไหนวะไอ้นี่น้ำเต้ามานืนอไหร แล้วลูกพี่ฮะเออลูกชายมึขอมากัาก้อบพี่ก้อบพี่นะยยน,นี่ทุกคนมาเบิ่งนี่ ตุ้ยไซจะเป็นซาดตุ้คนเนาะทีมันมากินเหมือน้ัมเต่าทุกคนเขาไป่มวยไก่ตรงนี้นี่แหละล่างนีเขาจะล่างที่เป็ดของเขาเขาจะใส่อยู่นี่ทุกคนเนาะถุงเท้าถุงใสจะเป็นนู้เป็นยังเนาะมันจะมากินไมน่ยังนะไม่ใส่กันเลย รังที่เปลี่ยนให้ใส่แบบมอมอหนี่เลยรังที่เปลี่ยนทุกคนใส่กับนี้

ใส่เลยนะเว้ยนี่ทุกคนถือว่าตอนนี้เป็นลังสุดท้ายของเ้าทุกคนเนาะลังที่เก่าห้อยใส่กับนี่เลยหาเหลือบนง่ายๆทุกคนเนาะเพราะว่ามันกระสิคำเลย ล้างสุดท้ายทุกคนใส่กับนี้เลยน,ะนี่เป็นล้างสุดท้ายทุกคนเนาะไปล้างสุดท้ายนี่คอนอย่างพีนโอเคแต่คนนะสลับ เ้ามาใส่กราฟน,น,นีแน่เมือนีดทุกคนอันนี้เป็นลังสุดท้ายพอกราบของเขามีเก่าลังข้าใส่ตอนลังที่สีที่หาทุกคนใช้ได้ไม่บริยินทุกคนเานบาจนเหนื่อยตราบเทคนิคข้าวกะทารีตาบางมืออื่นทุกคนเนาะว่าข้าสีมันหรือบะมานทารุดทาเป็นกาลังใจกัน,กนทุกคนเนาะสทคนิคข้ากะชิมเมื่อก่อนนะพ่ะทารุขึนเมื่อก่อนวางอีกเทิงเนาะก่อนเป็นยังเขาจะเลือกบ,บนใส่ที่นหยาดนูแบบมากิน เขากินยังอยูอย่เลยเนาะมันหิวน่ะเผื่อมือแรกหัวมืออื่นทุกคนทารุณทัดิตาน้ำกันทุกคนว่าสิได้หรือบบได้ทารุณไปพอกันมืออื่นสาวทุกคนไปบ๊ายบายสวัสดีทุกคนวันนี้อยู่ข่อยเกสตูดิโอทุกคนกวันนี้มือนอี้เป็นมือใหม่ทุกคนเนาะาดิพาสภูมิบาลเฮโอ๋ออดิาพาทุกคนไปใส่กราฟทุกคนเนาะอ๋อ <laughs> เอาไว้เ้อสวัสดีทุกคนเราไปอยู่ไข่แกสตูดิโอทุกคนชื่อว่ามัอนี้เป็นมือใหม่ทุกคนมือว่านี่เขาก็ได้ใส่กราบทุกคนเนาะมัอนี้เข้าจีพายเป็นยามกราบทีเข้าไซบ้านี่ทุกคนเนื่องจากว่าเขาเผ็ดเบี้ยทุกคนเนาะในใจว่าสิไปียกยามไปเาวทุกคนในใว่ากระเธอได้เห็ดเบี้ยทุกคนยามไม่เด็ดนะทุกคนเลยไปว่าได้พักเที่ยงเขาก็ได้สิไปยามกราบทุกคนเบิ้งเขามาลวกมันทุกคนเห็นไหมมึงบันนี่มันที่เขาลวกทุกคนลวกอะไรก็กองไว้กองไว้เนาะ ซึ่งว่าเขากันในพักเทียงทุกคนเัาสิพาทุกคนไปยามกราบทุกคนไปลุ่นคือว่าไปติดตามเหมือนกันทุกคนว่าสิมาหรือโบมาอันกับโบบ้ากัน,นทุกคนเนาะไปไปก่อนจืดหรือบ,บา้นนออบนาในใเอาใส่ไม่ใช่เอาจีบมายามไปเท่าออเนี่ยยามบันเดะทุกคนที่เทียงก็ได้ดเว่าได้โอกาสไปว่าตอนเที่ยงพักเที่ยงเำามายามมากับเชียหน่อยเก่าเลยเชียหน่อยใส่ก,กองเลย

ล้งแรลกครับบุมาสักคือขว่าดีเนาะนูส่วนนี้บุมีเนาะผมไปย่างหาลุนล้งตัวต่อไปล้างที่สองกระบอกมาีนี่ย

<c ười> นี่เว้ยลังางทีม่มบัไทยล่างที่7บุคือซะใช่ปะไม่รู้มื่ไ่ 太深了，这了 ตัวหนึ่งเนาะถ้าชูเราถือปับปับหาตัวหรือมัวได้หรอสองสามสี่ให้เด็สยไวหน่อยเนี่นอ,อ,นอ่โอ้โหเหนด่อย

บมานไป มาถือทุกคนตองห้ามมาลุ่นล้างสุดท้ายพอใส่ยู่น่ขึ้นน้มกินด้วยว่โอ้ขอเอ้ยดี โอเคทุกคนใส่กับวันนี้ห้อากับเผยวทุกคนเนาะโบได้จะโตทุกคนเลยโบได้จะโตสับกับวิปปิ้งทุกคนเนาะเ้องกับใส่แบบว่ามาหาประสบการณ์ด่สึทุกคนถึงว่าเ้องกับโบได้ทุกคนเนาะหูบได้กับโบลิกินสลับคลิปนี้ก็ไม่ยังไรทุกคนเนาะเพราะว่าเ้องกับชิคจบสลับคลิปนี้เ้องกับมาไายใบบ้าห้องกับใส่กับใส่ยังทุกคนเพิ่งซื่อถึงว่าโบได้นู้แต่ทุกคนผูกมารถ้าติดตามมึงอี ep หนาเลยทุกคนเนาะว่าเขาจะผิดอย่างขั้นมากคลิปนี้ก็อย่าลืม กูไลค์กดูใช้กูใช้กดแชร์กดิ่งกดติดตามเลยทุกคนขยายความคลิปนีน้ก็จะเริ่มคอมเมนต์มาใต้คลิปสำหรับคลิปนี้เขากับบมนะูมมารทุกคนเนาะเขากับเสือลุงด้วยก็เป็นประสบการณ์นะคเัามาใส่เอาหนูนยนังน,นะไปบ๊ายบายทนะุกคนเจอกันอีพีหน้าเด้อว่ราจะีคลิดยังบ๊ายบาย